สวัสดีค่ะ วิชาสังคมวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามฝึกพัฒนาการคิดนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อ ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่ง ใบงานลงไปให้นักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนที่สะดวกปริ้นนักเรียนสามารถปริ้นออกมาแล้วก็เขียนคำตอบลงไปในกระดาษ เสร็จแล้วก็ถ่ายส่งมาให้คุณครูได้เลยนะคะ แต่สำหรับนักเรียนที่ไม่สะดวกปริ้นนะคะ ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ให้นักเรียนดูโจทย์ที่คุณครูส่งตัวอย่างไปให้ แล้วก็เขียนคำตอบมาให้คุณครูแค่นั้นเองนะคะ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะสำหรับนักเรียนที่เขียนเองนะคะ เรามาดูข้อที่1นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะ รายได้หลักของครอบครัวนักเรียนมาจากที่ใดบ้าง ตัวอย่างเช่นนะคะ อาจจะมาจากเงินเดือนของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเงินเดือนของสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ นักเรียนไม่ออมเงินจะเกิดผลอย่างไร คิดเองได้ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่มีเงินออมเลย ผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนเขียนมานะคะ อธิบายให้ได้ใจความสั้นๆ ไม่ต้องยาวมากนะ ถัดมานะคะ ข้อที่3 การทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเองมีประโยชน์อย่างไร การทำบันทึกรายรับรายจ่ายก็คือการที่เรานะคะ จดบันทึก ในแต่ละวันเลยว่าวันนี้เราได้รับเงินมาเท่าไหร่ แล้วใช้ไปเท่าไหร่ ซื้ออะไรบ้าง แล้วเงินจะเหลือเท่าไหร่ นะคะ จะทำให้เรา มันจะมีประโยชน์ต่อตัวเราอย่างไรบ้าง นักเรียนอธิบายมานะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่4 นักเรียนมีวิธีการออมเงินอย่างไร เราเรียนเรื่องการออมเงินไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการออมเงินก็ มีไม่มากนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาว่าในส่วนตัวนักเรียนเนี่ยออมแบบไหน อาจจะเป็น หยอดกระปุกออมสิน หรือว่านำไปฝากธนาคารเลย อะไรประมาณนี้นะคะ งานสำหรับวันนี้มีแค่4ข้อนะคะ ให้นักเรียนส่งทุกคนนะ คุณครูจะบันทึกลงคะแนนด้วยนะคะ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงให้สวยงามนะคะ